น้องๆครับส่งให้กับอดิศรตีไกลตีไกลยิงตีไกลโอ้โหลูกนี้
โอ้โห ยานอากาศนะครับลูกนี้
ท่าสวยครับให้คะแนนท่านะครับแต่ลูกไม่เข้าครับให้คะแนนท่าสวยครับอย่าทำไปครับเดี๋ยวคอหักนะครับ
พอหักมี
ไม่เป็นไรครับคอหักพระเรามีเยอะครับเต็มที่เลยครับ
โรงพยาบาลไกลครับ
กำลังนุ่งผ้ากระเจียวอยู่ครับสวนตามหมอครับโอ้พี่ป๋าป๋ามงลูกก่อนโอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะครับ ไอ้พี่เยี่ยม
การทุ่มของทีมเทพทุบมาครับ
สกัดออกไปก่อนครับ เปลี่ยนเพชรได้ลูกส่งให้กับทองใบทองใบส่งมาตรงกลางพี่เฉยครับพี่เฉยลูก
โยนทุ่มไปให้ เอา ช่วยช่วยโยนเข้ากลาง
โอ้โหต้องกลางขาครับ
โอ้โห ไม่มีคนเลยนะครับไม่มีคนเลย
ตอนนี้เป็นการเป็นการลูกหลอกนะครับลูกหลอกให้กับประตูครับสวยเลยสวยเลยเข้า
เอาโยนมา เอา เอาไป เข้า
เข้าเข้า
โอ้โหสกัดไป
โอ้โหพี่ไหลครับ
ออกข้างสนามไปครับ
สองครับ ลบลบ
โอ้โห
โอ้โหปีสกัดออกมาอย่างเท่ครับสกัดครับเชิญ
ความหวังของเราพี่ม้าครับพี่ม้าสกัดไปอีกนิดหนึ่งครับ
คุณหาเองครับเท่ขนาดครับ ชุดนี้งามงามครับแต่ได้ลูกนี้ยากมาก เป็นไงครับเสื้อลายหนังครับพอจะทนไหวไหมครับเสื้อลายหนังครับตำรวจภูธร อาทิตย์ทำเอาเด็ดโอ้โดนสกัดตรงนี้ครับเป็นไงครับกรรมการครับกรรมการ
โอ้โห กรรมการเป่าฟาวครับลูกนี้
กรรมการตอนนี้ยังงงอยู่ครับกรรมการยกมือขึ้นหนึ่งนิ้วหมายว่ายังไงหมายความว่าหมายความว่า โอ้คือเป่าหลายเทื่อน้องบีบมันมาตั้งแต่ก่อนเลย โอ้เป็นลูกที่จริงลูกที่จริง อ้าวไม่ตรงจุดนะครับโอ้มีถุงก๊อบแก๊บในสนามเอาออกครับเอาออกเออดีดีดี เอาปั่นเลยครับปั่นเลยครับตรงนี้โค้งตรงนี้โอ้โหชนคานครับ
โยนเข้ากลางครับเทียบโอ้โห
อันนี้สวัสดีพยายามเอาหัวโขกกับ เบอร์สี่สิบเก้าเลี้ยงเข้าไปตรงกลาง เข้าไปตรงกลางเข้าไปตรงกลางไหลไปกับสุรศักดิ์เลี้ยงตรงนี้โอ้โหตำรวจภูธรเข้าไม่ถึงครับตรงนี้ตรงได้เลย ลงไหมครับมีเท่าไหร่ลงไหมหมดเลยครับ
ไม่มีการออกครับแต่ว่าตัวสำรองจะลงครับ
อ๋อเปลี่ยนเสื้อครับเปลี่ยนเสื้อเพราะเป็นทีมของกาตจวถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นของกรุงเทพนะครับต้องเปลี่ยนเสื้อนะครับ
เปลี่ยนเสื้อครับเปลี่ยนเสื้อ
โอ้จะเป็นของกรมครับงั้นลงไปเลยครับจะเป็นกรมลงไปเลยครับ ไม่ต้องแคร์นะครับลงไปหมดเลยครับมีเท่าไหร่ลงไปหมดเลยครับ
ตอนนี้กำลังสับสนนะครับว่าใครจะเปลี่ยน
ไม่ต้องแคร์แพ้นะครับ
เฮ้ยเอาโอ้โหกระชากนี้
ถ้าก่อนจากไปต้องเข้าไปดู โอ้โหเรียนเพชรการได้ไหล
เอา ไอ้ไอ้เจ็บโอ้โหครับถูกต้องนั่นเองครับ
โอ้โห สวยงาม
กรรมการนะครับกรรมการกรรมการอยู่ไหนครับ
เต็มประตูครับตรงนี้กรรมการว่าไงเอ่ย
กรรมการว่าไงกรรมการว่าไงครับ
กรรมการเข้าไปเตือนครับกรรมการเข้าไปเตือน กินไม่เอ็ดเอ็ดทำไม
เอาพี่มาเอาพี่มาไง
หรือสักไหมครับ
โอ้โอ้โหพี่มาสกัด
มาอาทิตย์ทำไมอาทิตย์สุรศักดิ์
เอา
ยิง
เอ้ยเย้
ยิง
โอ้โหโอ้โห
ครับโอ้โห ป๋ามงคลตรงนี้
ป๋าครับ ป๋ากลับว่าจะ
มองดูแล้วเหมือนจะโขกเก่งครับแต่วันนี้พลาดไปสองดอกแล้วครับ
ประตูประตูไหน
โขกไม่ตรงประตู
ตอนนี้เกมการแข่งขันเป็นของทีมต่างจังหวัดครับส่วนมาก
มันลื่นอ๋อมันลื่นมันลื่น มีตำรวจภูธรบอกว่ามันลื่นครับ
ทีมกรุงเทพก็ตั้งรับอย่างเดียวครับ กำลังเค้นฟอร์มยังไม่ออก